เขาบอกว่าตอนนี้มีวิธีการสักคิ้วให้ดูใบหน้าอ่อนเยาว์ลง
จริงๆแล้วพี่ตุ๊กทำคิ้วกับเรามาทั้งหมดหกปีเราเปลี่ยนตลอดแต่ว่าพี่ตุ๊กอาจจะไม่รู้ตัว
เออ พี่ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ตุ๊กดวงตาตุงคมณีนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่ Adenaa อีกครั้งหนึ่ง เขาโทรไปเรียกมาค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้มีวิธีการสักคิ้วให้ดูใบหน้าอ่อนเยาว์ลง โอ้โห รีบแจ้นมาทันทีเป็นคิวแรกเลยละค่ะ ใครจะอยากแก่ถูกไหมคะ ดิฉันไม่อยากให้หน้าตัวเองลู่หรือคิ้วลู่ไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะฉะนั้นต้องรีบมาเลยค่ะ อยากเด็กค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กู
ใช่ ฟ เลยอ่ะ
สังเกตไหมว่าคิ้วเราย้อนวัยยังไง
ใช่ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคิ้วเราเข้ามาใกล้กันมากขึ้น
อืม
ด้วยธรรมชาติด้วยอายุเนี่ย หัวคิ้วเราจะค่อยๆหลุดร่วงหายไป คิ้วเราก็จะห่างขึ้น
ค่อยๆห่างขึ้นใช่ใช่
ใช่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน
ชิดขึ้น
มันชิดหน้ามันก็จะดูสาวขึ้น
อ่า ดูมีมิติมากขึ้น่
ใช
นะคะ
แล้วรู้สึกว่าขนคิ้วเยอะขึ้นน่ะ
ค่ะใช่ใช่จริงๆแล้วพี่ตุ๊กทำคิ้วกับเรามาทั้งหมดหกปี
อ่า หกปีแล้วใช่
หกปีแล้วใช่
นี่ถ้าไม่ดีจริงไม่กลับมาอย่างนี้หรอกนะคะ
<laughs> คือเราเราเปลี่ยนตลอดแต่ว่าพี่ตุ๊กอาจจะไม่รู้ตัว
อ่า อ่า พี่ไม่รู้
บางครั้งเนี่ยค่ะปีนี้เอรู้สึกว่าคิ้วของพี่ตุ๊กเนี่ยน่าจะโก่งสักนิดนึงให้องศาของของคิ้วเขารับกับดวงตา
อ๋อ อ่าฮะ
แต่พอผ่านไปหลายๆปีหางคิ้วมันเริ่มตกลงเอก็แอบปรับท้องคิ้วปรับหางคิ้วให้มันดูสาวขึ้นตลอดเวลาคือเราใช้หลักการในการคำนวณนะคะคือหลักอะดีเนโรแล้วก็ดูในแต่ละปีด้วยค่ะว่ากระดูกกล้ามเนื้อหรือว่ามันมีตรงส่วนไหนที่มันบุบหายไปไหมเราจะชดเชยตรงส่วนไหนยังไงได้บ้าง
อืม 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 วันนี้ออกมาก็รู้สึก happy มาก รู้สึกว่าขนคิ้วฟูขึ้นเหมือนกับตอนเป็นสาวๆ ใช่ไหมเออ
<laughs> ค่ะใช่ เป็นคิ้วเปลี่ยนอายุเป็นคิ้วย้อนวัยใช่
อ่าทำให้ดูอ่อนวัย ย้อนวัยจริงๆ รู้สึกว่าตัวเองสาวขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
ย้อนวัยจริง <laughs>
เอดีน่า ละเอียดทุกองศาเพื่อคุณ